สวัสดีค่ะ ช่องยายวันพัทยาชาแนลนะคะ วันนี้เรามารู้จักนางเอกเสียงหวาน แต้วสุกัญญานะคะ ที่มินิคอนเสิร์ตบุรีรัมย์นะคะ สาวลาวบ่าวไทยนะคะ ยังไงก็ฝาก ให้เป็นกำลังใจกับระเบียบวาทะศิลป์แล้วก็น้องแต้วสุกัญญาระเบียบวาทะศิลป์น้องแต้วสุกัญญาแฟนเพจนะคะ แล้วก็อย่าลืมยายวันพัทยาชาแนลนะคะ กดแชร์กดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่ง เดี๋ยวยายวันจะไปเอาคลิปน้องๆมาให้ชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เจ้าของตะวันแดงก็เรียนคณะบริหารธุรกิจกับยายเดือนนี่ เจ้าของอันตะวันแดงเอ้ยอันผู้จัดการตะวันแดงบุรีรัมย์นั่น อันเรียนคณะบริหารธุรกิจกับกันรุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกันกับยายเดือนนั่นนะ